น้ำพริกหนุ่มมาหอเชียงใหม่กัต้องกินอาหารเนื้อค่ะดีมากเพราะว่ารสชาติมันคืออาหารบ้านเฮาอ,อันนี้คือน้ำพริกหนุ่ม,มน้ำพริกหนุ่มข้าวเหนียวปั่นอาหารเนื้อนี่แบบแคลายบ้านาเฮานี้กับเจลน้ำพริกหนุ่ม พัก,พ,กพักคุยก็พักแกงพักหวานใส่ไข่หมดแดงจ้าใส่วุญเซนซิมบ้งอื้มอุอม๊ยแซ่บสดทัน,นหอดโอ้โยหอด <c oughs> นี่อันนี้หอนึ่งไก่ คิดว่าน่าจะขึ้นหมกไกบ่บาทเหงาขอชิมเคาซิบรยกตีป์แล้วไม่แฉมขอชิมขอชิมุือหอนอืมอืมรอดไปทำหนนะึ่งปากอ็หิวแล้วน้ำพริกหนุ่มแต่หมาก ปูอ,อ่องปูอ่องกะมือเขาเนี้ยคุยสุดยอดอร่อยมากมาถึขงข้อนกันแล้วค่ะ